ตอนนี้เป็นช่วงเดือนกันยา เป็นตรงกลางของฤดูฝนเลยทีเดียว ช่วงนี้เราก็จะปลูกอะไรมากไม่ได้ในสวน สิ่งที่เราจะปลูกได้ในฤดูฝนส่วนมากก็จะเป็นพวก ที่เป็นเถาพวกถั่วต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวถั่วพ้า ฟักทอง แตงกวา แตงไทย บวบ น้ำเต้า เป็นต้น นอกจากนั้นก็เป็นพวกที่เป็นต้นสูง เช่นข้าวโพด ลูกเดือย ข้าวฟ่าง หรือไม่ก็จะเป็นพวก พริกต่างๆ มะเขือ กะเพราโหระพา หรือพืชผักพื้นบ้านทั่วๆไปที่เป็นต้นสูง สิ่งที่ไม่ควรปลูกในหน้านี้ก็คือพวกต้นเตี้ย ไม่ว่าจะเป็นผักสลัด ผักชี ผักกาด ต้นหอม ขึ้นช่าย ผักชีจีน ผักชีลาว กะหล่ำ อะไรทั้งหลาย พวกนี้คือพวกที่ไม่ควรปลูกในฤดูนี้ เพราะมันไม่ชอบฝนมาก ถ้าจะปลูกในฤดูนี้จะต้องใช้เคมีสูงมาก ทำให้คนปลูกมีอันตราย คนกินก็อันตรายด้วย ถ้ากินผักนอกฤดูก็มีปัญหามาก หรือถ้าจะปลูกให้เป็นออร์แกนิกก็จะต้องมีโรงเรือนมีหลังคาอย่างดี แล้วก็ทำให้ไม่ชื้นมาก เพราะฤดูฝนเชื้อรามันสูงมาก ดังนั้นต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะปลูกอะไร ส่วนผมจะปลูกข้าวโพด มีข้าวโพดพันธุ์หนึ่งชื่อข้าวโพดสี่แถว ผมหามานานมากเพิ่งได้มันเมื่อปีที่แล้วจากพม่า นี่คือข้าวโพดสี่แถว เป็นข้าวโพดโบราณที่คนโบราณจะรู้จักดี มันอร่อย มันเป็นข้าวโพดชนิดหนึ่งที่คนโบราณปลูกกัน ผมก็จะปลูกพันธุ์นี้เพื่อเก็บรักษาพันธุ์ ขั้นแรกในการปลูกก็คือ ผมจะต้องพรวนดิน และก็ผสมปุ๋ยหมักเข้าไปให้เยอะ เพราะว่าดินผมเป็นดินเหนียวมาก ไม่สามารถที่จะปลูกโดยไม่ขุดแปลงได้ ดินเหนียว ถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ย ขุด ปลูกโดยไม่ต้องขุดแปลงก็ได้ แต่ว่าที่นี่ต้องขุดแปลง ถ้าไม่อยากขุดแปลงก็ต้องมีปุ๋ยหมักเยอะๆ ทำเป็นกระบะขึ้นมาปลูกในกระบะไปเลย สร้างหน้าดินใหม่แบบนั้นได้ เมื่อผสมปุ๋ยกับดินเข้ากันเสร็จแล้ว ผมก็จะเริ่มหยอดเมล็ด ในการปลูกข้าวโพดเนี่ย เราก็จะปลูกในแปลงนี้3แถว ข้าวโพดไม่ควรจะปลูกแถวเดียวยาวๆ เพราะ เวลาเกสรมันร่วงลงมาเนี่ย มันอาจจะไม่ โดนขนของมัน ขนข้าวโพดหรือบางคนเรียกหมอยข้าวโพดเนี่ยก็คืออยู่ที่ปลายฝักมันจะมีขนออกมาเยอะๆ1ขนเท่ากับ1เม็ดถ้าขนไหนไม่เจอเกสรขนนั้นก็จะไม่มีเม็ดกลายเป็นข้าวโพดฟันหลอดังนั้นเราจึงต้องปลูกหลายๆแถวเพื่อให้มันมีโอกาสโดนเกสรให้มากที่สุดมันก็จะไม่เป็นข้าวโพดฟันหลอ ผมก็จะ หยอดลงหลุมละ2เม็ดเอามือจิ้มลงไปประมาณลึกนิ้ว1นิ้วเม็ดลงไป2เม็ดแล้วก็ปิดเลย อันนี้ก็ จะทำให้ มันโตได้ดีการปิดหลุมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมล็ดพืชทุกชนิดเวลาเราปลูก เราจะต้องกลบดินอย่าให้เมล็ดเหล่านี้เปียกแล้วโดนแสงแดดเพราะว่าเวลามันเปียกมันจะดูดซับน้ำเข้าไปแต่ถ้า โดนแดดน้ำระเหยออกเม็ดก็จะฝ่อไปเลยฉะนั้นเราก็เลยต้องคลุมให้ดี ปกติเราก็จะปิด ด้วยดินหรือปุ๋ยหมักหรือเกลี่ยดินถม และหลังจากนั้นรักษาให้มันชื้นอยู่อย่างน้อย1สัปดาห์ภายใน1สัปดาห์มันก็จะงอกขึ้นมา แล้วนอกนั้น ผมก็จะต้องปลูกถั่วฝักยาวด้วยอันนี้เป็นถั่วฝักยาวที่จะต้องปลูกเพื่อเก็บพันธุ์ด้วยปลูกกินด้วยเนื่องจากว่าดินที่นี่มันเป็นดินเหนียวมากก็ต้องทำเหมือนกันหมดเลยก็คือจะต้อง พรวนดินแล้วก็ผสมปุ๋ยหมักเข้าไปให้เยอะ เพื่อให้มันร่วนเพราะว่ารากพืชผักทั้งหลายเนี่ยมันไม่แข็งแรงเหมือนรากต้นไม้ มันจะชัยชอนไปในดินแข็งๆไม่ได้ เนี่ยขนาดใช้จอบสับยังแทบจะไม่แตกเลย ฉะนั้นรากพืชผักก็จะงอกยากมาก เมื่อผสมปุ๋ยหมักกับดินให้ร่วนซุยดีแล้วเราก็จะใส่เม็ดลงไป ใน การปลูกถั่วหลุมหนึ่งเราก็จะปลูกประมาณ3เม็ดเพื่อให้มันงอกขึ้นมาหลังจากนั้นถ้ามันงอก3ต้นเราก็จะถอนออกให้เหลือต้นเดียวหรือ2ต้นถ้ามั่นใจว่ามันรอดแล้วเนี่ยถอนให้เหลือต้นเดียวได้จะดีที่สุดเพราะว่ามันจะไม่แย่งอาหารกันมันก็จะโตดีผลผลิตสูงกว่าแต่ถ้าหลายต้นเกินไปมันแย่งอาหารกันเนี่ยผลผลิตก็จะน้อยลง ก็ไม่คุ้มค่า และ ในขณะเดียวกันผมก็ต้องปลูก ฟักทองไปด้วย ฟักทองก็คล้ายๆกันเลยก็คือ ขุดพรวนดินให้ร่วนผสมปุ๋ยหมักแล้วก็หยอดเม็ดฟักทองประมาณ3เม็ดเช่นกัน อันนี้ ผมปลูกฟักทองใกล้ๆกับ ถั่วฝักยาว เพราะว่า อยากให้มันอยู่ด้วยกัน ผมมี ถั่วฝักยาวที่เลื้อยขึ้นตามต้น ตามล้านที่ปักไว้เนี่ย มันก็จะเลื้อยขึ้นไป มันจะอยู่ที่สูง ส่วนฟักทองเนี่ยเป็นฟักทองพันธุ์ที่ไปตามดิน ฉะนั้นฟักทองก็จะช่วยคลุมดินให้กับถั่ว ทำให้คุมหญ้าได้ด้วย และก็ คุมความชื้นไม่ให้มันระเหยออกไปเร็วเกินไป ดังนั้น การปลูกคู่กันก็จะช่วยให้มันดูแลกันและกันได้ ดีขึ้น ซึ่ง มันก็จะทำให้มันไม่เหงา ไม่โดดเดี่ยวด้วย นี่คือความ จำเป็นที่จะต้องปลูกแบบนี้ ฉะนั้นในหน้าฝนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปลูกพืชที่เป็นเถาและเป็นต้นสูง และก็ อย่าทำงานมาก ทำปลูกเฉพาะใน ตอนเช้ากับตอนเย็น ช่วงนี้ถ้าใครอยากจะปลูก อยากได้เม็ดให้ส่งจดหมายมาที่นี่ สวนพันพัน 80/1 หมู่ 1 บ้านเป้า อำเภอแม่แตงเชียงใหม่ ใส่ซองเปล่าติดสแตมป์จ่าหน้าซองถึงตัวเองแล้วก็ระบุมาเลยว่าอยากได้เม็ดอะไร และเราก็จะส่งไปให้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อยากให้ช่วยกันปลูกช่วยกันเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วยกันครับ